สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะนอกกับอาณาเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะค่ะอีนางพาไปเพียงน้องมาเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเบิ่งนกมันกำลังเป็ดน้ำค่ะ นกน้ำหรือเป็ดน้ำแต่ก็เอิ้นอีหยังพี่น้องเพื่อนกำลังว่ายน้ำอยู่อีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งทางพูนพี่น้องตัวหนึ่งอยู่ฝั่งทางพี้คันว่าผู้ใหญ่เห็นนี่บ่ได้เด้ผู้ใหญ่จะต้องเอาปืนมายิงปืนแบบปืนปืนยิงไล่นกนะพี่น้องนะ <coughs> เราจะยิงออกเพราะว่าเราบ่มักให้นกน้ำหรือว่าเป็ดน้ำมากินปลาแถวนี้เนาะค่ะเราจะให้ไปกินหม้องอื่น <laughs> เราบ่ให้นกน้ำหรือเป็ดน้ำมาแย่งปลาเราเนาะค่ะเนาะ <laughs> คันเราเห็นนี่เราจะเอาปืนยิงเนาะปืนยิงขู่ซื่อเนาะค่ะบ่ได้ยิงให้เขาตายหรือว่าให้เขาบาดเจ็บเนาะค่ะเนาะยิงขู่แบบว่ายิงให้ยิงให้มันเกิดเสียงดังให้เขาตกใจหนีอะนะบรรยากาศมื้อนี้นี่ ดินเปียกๆเมื่อคืนนี่ฝนตกบ่เหรอมันบ่มันบ่ได้ตกแรงค่ะมันตกแบบ ตกปรอยๆเหมือนตก ตกเหมือนน้ำค้างน่ะพี่น้อง เออ น้ำผักสตรอเบอรี่ไอ้ผลไม้สตรอเบอรี่อีนางว่าสิรดน้ำเมื่อสองมื้อที่แล้วก็เห็น เห็นว่าดินมันเปียกๆอะนะก็เลยคิดว่า เออฝนมันคงสิตก ตกแบบตกน้อยๆตกปรอยๆอะค่ะ เพราะว่าตรงอันถุงพลาสติกคลุมนั่นก็มีก็มีเปียกๆมีน้ำฝนอยู่พี่น้อง อีนางก็เลยบ่บ่บ่ได้รดเนาะค่ะ รออีกพักหนึ่งพี่น้องอีนางอีนางสิเอาตาข่ายคลุมเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันหน่วยสตรอเบอรี่เริ่มใหญ่แล้วเอาคลุมบ่ให้นกมันมากินเนาะค่ะ อีนางแฮ่งมีน้อยๆอยู่ <laughs> มีแค่นั้นพี่น้อง มื้อนี้วันหยุดของอีนางแล้วค่ะ วันฟรีทีพี่น้องค่ะ วันหยุดของอีนางบ่ฮู้สิเฮ็ดอิหยังค่ะพี่น้องบรรยากาศข้างนอกก็แดดบ่ทันออกเลย โอ้ยสิเข้าในเมืองสิไปเล่นในเมืองก็เมืองไกลไกลพี่น้องค่ะ <laughs> สิชวนสิชวนพ่อใหญ่ขับรถไปเล่นในเมืองก็อยู่ไกลพี่น้องขับรถชั่วโมงหนึ่งก็เมื่อยแล้วนะเมื่อยการขับรถแล้วล้าเอ้อคือสิได้นั่งเบิ่งซีรีส์อยู่อยู่บ้านนี่แหละค่ะบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกพี่น้อง วันหยุดวันหยุดแบบว่าหยุดแบบบ่ได้ตั้งใจหยุดพี่น้องค่ะ เพราะว่าจะเตรียมตัวไปเฮ็ดงานแล้วล่ะมื้อเช้านี้อุตส่าห์แหกขี้ตาตื่นมาอาบนงอาบน้ำให้มันตื่นให้มันสดชื่นน่ะนะจั่งใดมาเห็นโทรศัพท์หัวหน้าบอกว่า ฉันเปลี่ยนวันหยุดเธอเด้อมื้อนี้เธอหยุดเด้อมื้ออื่นจั่งมาเฮ็ดงานว่าซั้นพี่น้อง อีนางอุตส่าห์วางแผนว่า มื้ออื่นวันอาทิตย์เนาะวันหยุดอีนางจะนอนตื่นสายๆพู้นล่ะพี่น้องค่ะสิบโมงสิบเอ็ดโมงพู้นล่ะเออหลังจากที่เฮ็ดงานเมื่อยมาหลายมื้ออะนะเฮ้ยมื้อนี้จะกลับไปนอนต่อก็นอนบ่หลับแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่ามันตื่นแล้วมันสว่างแล้วตาน่ะ มันสว่างแล้วเนาะค่ะเนาะ สบายดีกันบ่น้อพี่น้องทางบ้านซุคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับอีนางเด้อพี่น้องเด้อ อีนางก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะ อันมีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งสะดุดตาอีนางว่า อัน อัน อยากจะปรึกษา อยากอยากจะปรึกษาผู้ชายนอร์เวย์ว่าซั่นพี่น้อง อันอีนางได้ผัวประเทศนอร์เวย์ก็จริงค่ะ แต่ว่าก็ให้คำปรึกษาหลายไอ้บ่บ่บ่ได้หลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง แต่ละคนบ่คือกัน แต่ว่าคันอยากรู้หยังก็ถามมาได้เด้อพี่น้องเด้ออีนางก็สิตอบให้คันว่าอีนางรู้เนาะค่ะเนาะอันนี้อีนางจะมาพูดให้ฟังเรื่องสำหรับอ่าอ่าของอีนางเอง ส่วนตัวของอีนางเองที่อีนางรู้มาเนาะค่ะเนาะหรือว่าผิดแปลกจั่งใดก็ <coughs> ผู้ใดบ่เห็นนำผู้ใดเห็นต่างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดบอกได้เด้อค่ะเด้อ <coughs> สำหรับผู้ชายนอร์เวย์นี่ ผู้ชายนอร์เวย์นี่มันก็คือๆกันเบิดทุกประเทศนั่นล่ะพี่น้องมันก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดี มันมีทั้งดีแล้วก็บ่ดี มีคนทั้งเห็นแก่ตัวแล้วก็มีคนมีทั้งคนใจดีเห็นแก่ตัวก็มีมีเบิดพี่น้อง มีเบิดต้องศึกษาดีๆเนาะค่ะเนาะแต่สำหรับเราน่ะเราเนี่ยบุญวาสนาบ่คือกันพี่น้องบุญวาสนาบ่คือกัน แล้วก็เราจะได้ผัวแบบไหนมันขึ้นอยู่กับบุคบุคลิกของเราความมักความชอบของเรานำเดะ เออ พี่น้องคันว่าบุคลิกของเราอีกแบบหนึ่งได้ผัวอีกแบบหนึ่งมันก็ไปไปไปนำกันบ่รอด พี่น้องคะเคยได้ยินบ่ว่าผัวเมียมักคือกัน คือคือกันในทางนี้ก็คือนิสัย นิสัยคือกันความมักความชอบคือกัน พี่น้องคันว่านิสัยบ่คือกันความมักความชอบบ่คือกันไปนำกันบ่รอดเนาะค่ะเนาะอย่างอีนางนี่ อีนางมักชีวิตอิสอิสระบ่ค่อยมักให้ผู้ใดมายุ่งยาก วันหยงวันหยุด <coughs> บ่ค่อยมักไปไสมักอยู่บ้าน เบิ่ง ที วีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ในสิ่งที่ตัวเองมักบ่บ่มักให้ผู้ใดมามายุ่งมายากนำน่ะพี่น้องพ่อใหญ่ก็คือกัน ผู้ใหญ่คือกันพี่น้องผู้ใหญ่ก็มักอยู่บ้าน ถึงเวลาเฮ็ดงานก็เฮ็ดงาน ถึงเวลาหยุดพักผ่อนก็อยู่บ้านคันว่าบ่มีธุระออกไปไสหรือว่าอยากออกไปเที่ยวไสก็ไปจั่งซี้นะพี่น้องคะอีนางกับพ่อใหญ่ก็มักคือๆกันเนาะค่ะเนาะบ่ได้มักของแพงบ่ได้มักของหรูคือๆกันพี่น้อง มันก็เลยอยู่นำกันได้เนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ชายนอร์เวย์ก็คันพูดคันพูดคันพูดก็พูดในสิ่งที่อีนางเคยเคยรู้มาก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอีนางเคยสัมผัสแต่แบบนั้นอยู่ในพัทยาอีนางเคยเห็นแต่คนนอร์เวย์เป็นคนที่ขี้เหนียว ขี้งก เป็นคนบ่ค่อยรวย ประเทศนอร์เวย์ฝรั่งนอร์เวย์เป็นเป็นฝรั่งที่บ่ค่อยรวย เป็นฝรั่งที่งกเงิน เป็นฝรั่งที่รู้จักใช้เงินนั่นแหละพี่น้อง เออบ่ถามว่าใจดีบ่คนนอร์เวย์ใจดีนะพี่น้อง แต่ใจดีในที่นี้บ่ได้หมายถึงว่าใจดีที่ให้เงินให้ทอง ปรนเปรอเราปฏิบัติไอ้ให้เราสุขสำบายอย่างที่เราต้องการบ่ได้ใจดีแบบนั้น แต่ว่าใจดีก็คือ โอ๊ยอีนางอีนางใช้คำพูดบ่ออก ใจดีก็คือบ่คิดร้ายกับผู้ใดน่ะพี่น้องบ่คิดร้ายบ่อิหยังกับผู้ใดใจดี เออ ใจดีน่ะ ใจดีนี่มันแปลความหมายได้หลายอย่างเดะพี่น้องบ่ได้ใจดี บ่ได้ใจดีแปลความหมายที่ให้เงินให้ทองอย่างเดียวเดะ เออ ต้องมาสัมผัสเองเด้อพี่น้องค่ะ อีนางก็เว้าบ่ถูกคือกัน เนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ ก่อนก่อนหน้านี้อีนางก็ อีนางก่อนก่อนหน้านี้อีนางบ่มักคนประเทศนอร์เวย์เลยด้วยซ้ำไป เพราะว่าอีนาง เคยได้เคยรู้มาและเคยได้ยินมาแต่แบบนี้เนาะค่ะว่า นั่นล่ะ ขี้เหนียว ขี้งก กกเงิน เป็นคนเป็นเป็นเป็นฝรั่งที่บ่รวย แต่ที่จริงแล้วประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่รวยติดอันดับนะ ประเทศนอร์เวย์เป็นประเทศที่เป็นประเทศมหาเศรษฐีรวยติดอันดับเลยนะคะ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์นี่เป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันเองใช้เอง ผลิตน้ำมันใช้เองเนาะค่ะเนาะ สวัสดิการอิหยังของเขาก็ดี ดูแลประชาชนของเขาก็ดีเนาะค่ะเนาะ แต่เขาก็จ่ายภาษีหลายอะนะพี่น้องนึกออกบ่ เออ นั่นล่ะ สำหรับอีนางที่รู้มาอ่าแนะนำฝรั่งนอร์เวย์หน่อย ฝรั่งนอร์เวย์นี่คันว่าได้ดีก็ดีเด้อพี่น้อง คันว่าได้บ่ดีนี่ก็มันใจดำมันก็ใจดำอีหลีเดะ แล้วก็บ่แม่นบ่แม่นแค่ฝรั่งนอร์เวย์ด้วย ทุกทุกประเทศนั่นแหละ ทุกประเทศนั่นแหละพี่น้อง เราไป เราจะไปกำหนดบ่ได้ดอกว่าเราอยากได้แบบนี้ เราเราเราอยากได้นิสัยดีแบบนี้ ใจดีแบบนี้ แล้วก็จะต้องได้แบบนี้ มันกำหนดบ่ได้ดอกพี่น้อง มันขึ้นอยู่แต่ เอ่อ ดวงของไผของมันเนาะค่ะเนาะ ดวงของไผของมัน แล้วก็ บุคลิกของไผของมันเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ แต่จะแนะนำว่าคันว่าคบกันน่ะก็ให้ศึกษาดูใจกันก่อน คันว่าจะขึ้นมาอยู่กับเขา ขึ้นมาอยู่กับเขา ที่เมืองนอกที่ประเทศนอร์เวย์น่ะ ให้ศึกษาเขาก่อน ให้พูดคุยกันก่อน ให้ลองขึ้นมาเที่ยวก่อนว่า มาเบิ่งก่อนว่าบ้านเขาอยู่เป็นแบบไหน เออ เขาอยู่ในเมืองหรือเขาอยู่นอกเมือง แล้วมา มา มาสัมผัสกับอากาศบ้านเมืองเขาก่อนว่าเราอยู่ได้บ่ เรารับได้บ่ เรารับสภาพสังคมแวดล้อมของเขาได้บ่ ให้มา ให้มาลองเบิ่งก่อนสักครั้งหนึ่ง เพราะว่าวีซาขึ้น วีซาท่องเที่ยวขึ้นมามันก็ได้สามเดือนเนาะพี่น้อง เออ ได้สามเดือนนั่นล่ะ อีนางนี่ขึ้นมาตั้งสามเทื่อตั่ว เทื่อละสามเดือนจนกว่าจะตัดสิ จนกว่าจะได้ จะได้ขึ้นเฮ็ด อ่า วีซาคู่หมั้นขึ้นมาแต่งงานแล้วก็อยู่ทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขนาด ขะ ขนาด ขนาด ขนาดว่าอีนางนี่ขึ้นมาสามเดือนแล้วเดะ วีซาท่องเที่ยวกับมากับพ่อใหญ่น่ะสามเดือนแล้ว เออ สามครั้งแล้ว ครั้ง ครั้งละสามเทื่อเป็นเก้าเดือน ครั้งละสามเทื่อ เอ๊ย <laughs> อีนางก็เว้ากลับไปกลับมาขอโทษขออภัย สามครั้ง ครั้งละสามเดือน เป็นเก้าเดือน พอขึ้นมารอบนี้อีกขึ้นมาคู่หมั้นแต่งงานแล้วเราอยู่นาน นึกออกบ่ บ่เหมือนกับที่เราขึ้นมาเที่ยวแป๊บแป๊บแล้วเรา แล้วเราก็กลับเมืองไทย เออ ครั้งนี้เราอยู่นานอยู่เป็นปี อยู่เป็นปี พี่น้องมันต่างกัน มันต่างกันช่วงแรกแรกอีนางมีปัญหาเดะ เมื่อ ปี ปีแรกแรกอีนางมีปัญหาเดะ ปัญหาอิหยัง ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย ของตัวอีนางเองแล้วก็ทางบ้าน เพราะว่าเราอยู่ เพราะว่าอีนางขึ้นมาอยู่เมืองนอกเป็นปีแล้ว แน่นอนของที่เอามามันก็ต้องเบิด แล้วของที่อีนางเอามาก็คืออีนางซื้อมาจากไทยแล้วหาซื้ออยู่เมืองนอกบ่ได้ แล้วก็ของกงของกิน ของกินนี่มีปัญหาอยู่ เพราะว่าเราก็อยากกินของแปลกๆใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ นึกออกบ่ เออ อีนางนี่ก็อยากกินของแปลกๆใหม่ๆ พอไปซื้อของกับพ่อใหญ่ทุกทีพ่อใหญ่ก็จะบอกเลยว่าแพง เยอะ มันแพง แล้วก็เรามักจะเปรียบเทียบกับเงินเงินไทย ก็คือ ก็คือตอนแรกอีนางก็บ่เข้าใจดอกว่า โอ๊ย อีห่าอิหยังมันคือมางกคักแน่แท้ กูจะกินอันนี้ กูจะกินแค่นี้ก็บ่ได้ นู่นนู่นก็บ่ได้ นี่ก็บ่ได้ แล้วสิเอาขึ้น กูขึ้นมาอยู่เฮ็ดหยัง อิ อิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง คิดน้อยใจเดะบัดทีนี้ เออ คิดน้อยใจด้วยความที่เรา ด้วยความที่เราบ่ เอ่อ บ่รู้จักนิสัยของผัวเราจริงๆนะพี่น้อง เออ ด้วยความที่เราบ่รู้จักนิสัยผัวเราจริงๆ ด้วยความที่เราอยากจะกินอยากจะได้ ขึ้นชื่อว่าเมียฝรั่ง ขึ้นชื่อว่าผัวได้ผัวฝรั่ง เป็นหยังคือมางกคักแท้ เป็นหยังคือกูคือบ่ได้คนนั้นคนนี้ คือ เอ่อ เป็นหยังกูคือบ่ได้คือคนนั้นคนนี้นั้น เอา เอาตัวเจ้าของไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอีก บัดทีนี้มันก็จะกลายเป็นความ ความเครียด ความทุกข์ในใจเจ้าของ เพราะอิหยัง เพราะตัวเจ้าของสร้างขึ้นมาเอง เออ ต้องระวังดีๆพี่น้อง <laughs> หนูผ่านมาแล้วเนาะค่ะ <coughs> แต่หารู้ไหมทุกมื้อนี้อีนางก็รู้แล้วว่าพ่อใหญ่อะเพิ่นเป็น เพิ่นคือก็คือเพิ่นรู้แล้วว่าอีนางมาจากตรงไหน อีนางมาจากประเทศไทย อีนางมาจากสังคมแบบนั้น อีนางก็ต้องอยากมั่งอยากมีใช้เงินเปลืองบ่เก็บเงิน พ่อใหญ่เลาเห็นมาตลอด มันก็จริงของเรา มันก็จริงของเรา พ่อใหญ่เลาพยายามที่จะสอน สอนให้นางให้รู้จักประหยัด ให้รู้จักว่าการที่การที่เรามาอยู่เมืองนอกกับการที่เราอยู่เมืองไทยนี่มันบ่คือกัน อยู่เมืองไทยนี่แม่นอยู่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อให้กินได้ เพิ่นซื้อนั่นเพิ่นซื้อนี่ให้ได้ ใช้เงินฟุ่มเฟือยได้ ไปดื่มตรงนั้นไปเที่ยวตรงนี้ <coughs> แต่ขึ้นมาอยู่เมืองนอกปุ๊บ ค่าใช้จ่ายมันต่างกันพี่น้อง ค่าใช้จ่ายมันต่างกันเลย เพราะฉะนั้น <coughs> อีนางเชื่อว่าและและและหลายหลายคนก็อาจจะเคยเห็นแล้วก็เคยสัมผัส ระหว่างที่ได้มีผัวฝรั่งที่อยู่ไทย แล้วก็มีผัวฝรั่งที่อยู่เมืองนอก ก็คือย้ายตามผัวฝรั่งขึ้นมาอยู่เมืองนอกนี่มันต่างกันมากเลย มันต่างกันเลยพี่น้อง อืม เพราะฉะนั้นผู้ใดที่จะเอาผัวฝรั่งบ่ว่าจะประเทศใดก็ตาม ศึกษาให้ดี ดูให้ดีซะก่อน เราต้องรู้จักตัวเจ้าของว่าจริงๆแล้วเราต้องการอิหยัง แล้วก็ต้องรู้จักผัวของเรานำว่าเขาเป็นคนแบบไหนแล้วเขาต้องการอิหยังเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง <coughs> ก็นั่นล่ะค่ะ ก็ขึ้นมาศึกษากันก่อน แล้วก็ที่สำคัญเลย ที่สำคัญเลยคันว่าเราอยากให้ฝรั่งส่งเงินทางบ้านให้ ส่งเงินไปให้ทางบ้าน ในสิ่งที่เรามีความรับผิดชอบที่ต้องส่งเงินให้ลูกให้หลานให้แม่ให้พ่ออิหยังก็แล้วแต่ทางบ้าน คันว่าเราขึ้นมาอยู่เมืองนอกเราต้องคุยกับ แฟนของเราก่อน ผู้ชายของเราก่อน ก่อนขึ้นมาว่า ระหว่างที่ฉันขึ้นมา <coughs> คันว่าว่าคันว่าเรารู้คันคันว่าเรารู้แล้วว่าผัวของเราหรือว่าฝรั่งของเราเนี่ย เป็นคนยาก เป็นคนหาเงินยาก เราต้องคุยเราต้องคุยกับเขาก่อนว่า ระหว่างที่ฉันขึ้นมาอยู่เมืองนอก หรือว่าขึ้นมาเที่ยวสามเดือนก็แล้วแต่ฉันบ่มีรายได้ ฉันแต่ว่าฉันจะต้องมีเงินส่งกลับทางบ้านเท่านั้นเท่านี้ คุณส่งให้ฉันก่อนได้บ่ คุยกับเขาเลย คุยกับเขาเลยพี่น้องคันว่าเราบ่คุยแล้วเราขึ้นมาอยู่เมืองนอก แล้วเรามาคุยมาบอกเขาทีหลังนี่มีปัญหาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์มีปัญหาเพราะฝรั่งส่วนมากบ่เข้าใจบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคนไทยจะต้องส่งเงินกลับบ้าน เป็นหยังคนไทยจะต้องส่งเงินให้พ่อให้แม่ เพราะว่าฝรั่งเขาบ่มีแบบนั้นบ่มีเลย ฝรั่งเขาบ่มีการให้เงินกัน นอกจากวันเทศกาลวันเกิดวันคริสต์มาสหรือว่าเทศกาลอิหยังอิหยังอิหยังก็แล้วแต่ที่เขาจะให้เด็กน้อย ให้ลูกให้หลานเขา เขาจะให้เฉพาะช่วงเทศกาลเท่านั้น หรือบ่ก็วันเกิดแค่นั้น นอกนั้นเขาบ่มีให้ให้กินขนม <coughs> อย่าว่าก็ว่าขนาดพ่อใหญ่เนี่ยซื้อช็อกโกแลตให้หลานเลายังเลายังบ่ซื้อเลย เออ อีหลี เพราะว่า เพราะว่าหยังเด็กน้อยน่ะ พูด พูดก็พูดเด็กน้อยเขามีเงินเดือนของเขาเดะ เด็กน้อยน่ะ ตั้งแต่เกิดมาน่ะ มีเงินเดือนจากรัฐบาลแล้ว เออ ครอบครัวบางครอบครัวบ่ต้องจ่ายเงินให้ลูกเลยด้วยซ้ำในการเรียน รัฐบาลเขาช่วยเหลือพี่น้อง อืม ประเทศเขาน่ะ ประเทศไทยบ่ได้เดะ เออ <laughs> เนาะ นั่นแหละพี่น้อง ต้องคุย ต้องคุยเพราะว่าฝรั่งเขาจะบ่เข้าใจเลยขนาดว่าอีนางกับพ่อใหญ่น่ะ ขนาดว่าอีนาง อีนางกับพ่อใหญ่น่ะ พ่อใหญ่เลาเห็นตลอดนะว่าอีนางเฮ็ดงานส่งเงินกลับบ้านส่งเงินให้น้องส่งเงินน้องให้น้องเรียนทุกเดือน ทุกเดือนแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นมาเที่ยวเนี่ย ครั้งแรกเลยอีนางคุยกับพ่อใหญ่เลยว่า ระหว่างที่ฉันขึ้นไปเที่ยวกับเธอ อยู่ประเทศเธอบ้านเธอสามเดือน ฉันบ่มีรายได้น่ะ ฉันต้องการเงินจากเธอส่งให้น้องฉันเดือนเท่านั้นเท่านี้ห้าพันหกพันอะก็ว่าไป อีนางเว้าแค่นี้อีหลีเพราะว่าอีนางรู้แล้วว่าผัวอีนางเป็นคนยาก เป็นคนยาก แล้วเลาจะเห็นตลอดว่าแต่ละเดือนอีนางส่งเงินกลับบ้านเท่าใด เออ อีนางส่งเงินแต่กลับบ้านเท่าใดค่าใช้จ่ายในการเรียนของน้องอีนางเท่าใด เลาสิเบิ่งเลาสิถามเลาสิศึกษาเลาสิรู้เบิด เพราะฉะนั้นจะหลอกเลาบ่ได้ จะเอาสองหมื่นสามหมื่นบ่ได้จ้ะบ่ได้นะคะเราต้องรู้จักที่สำคัญร้อยเปอร์เซ็นต์เราเราเราต้องรู้จักคนคนของเราเอง ผัวของเราหรือว่าฝรั่งของเราเนี่ย แฟนของเราเองเราต้องรู้จักเขาเราต้องศึกษาเขาให้ดีนะคะ อย่าไปมั่นใจว่า โอ้ กูได้ผัวฝรั่งแล้วอยู่เมืองไทยกูอยากกินนั่นเขาก็ต้องซื้อให้ กูอยากได้นี่เขาก็ต้องซื้อให้ เขาเตะคุณถิ้มเลย บอกให้เลย <laughs> คันคุณไปเรื่องมากไปมากมายกับเขานะเขาเตะคุณถิ้มเลยนะคะ นั่นแหละ พี่น้องต้องศึกษาต้องคุยต้องคุยเรื่องที่เราอยากได้ให้เขาส่งเงินกลับบ้านให้เขาคุยกับเขาเลยเนาะค่ะเนาะก่อนขึ้นมา ค่ะประเทศฝรั่งฝรั่งมันก็บ่มีอิหยังมากมายดอกพี่น้องมันก็คือคนไทยนี่แหละ อืมมันก็มันก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดีค่ะ ก็ให้ศึกษากัน ให้ศึกษาเอาเนาะค่ะเนาะอย่าไปฟังคนนั้นคนนี้เพราะว่ามันบ่คือกัน เรื่องวีซาก็คือกัน เรื่องวีซาก็ศึกษาได้ถามคนนั้นคนนี้ได้แต่ว่าแต่ละคนแต่ละเคสบ่คือกัน แม้ว่าถึงแม้ว่าจะมาวีซาตัวเดียวกัน ประเทศเดียวกัน แต่แต่ละคนบ่คือกันนะ เพราะว่าเพราะว่าเขาเบิ่งฐานเงินเดือน ฐานความเป็นอยู่ของของฝรั่งของผู้ชายว่าเขาการันตีเราได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็วีซาวีซาจะได้ง่ายจะได้เร็วมันขึ้นอยู่กับผู้ชายนำพี่น้องเออนั่นล่ะ แล้วก็วีซากฎหมายของวีซาบ่ว่าจะเฮ็ดวีซาหยังก็แล้วแต่เขาจะเปลี่ยนทุกปี เขาจะเปลี่ยนทุกปีเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะพี่น้องอีนางก็ให้คำปรึกษาได้เท่านี้ล่ะค่ะ <laughs> เนาะค่ะบ่ได้มีอิหยังมากมายก็แค่นี้แหละสิ่งที่ต้องระวังสิ่งที่ต้องศึกษาเนาะค่ะแล้วก็ขึ้นมาอยู่บ้านเมืองเขานี่บ่ต้องคาดหวังอิหยังมากมายเลยพี่น้องเพราะว่าคันว่าเราตั้งเป้าหมายไว้เยอะ คาดหวังไว้เยอะ เวลาเราผิดหวังนี่เรานี่จะเจ็บหนัก เพราะว่าหยังเพราะว่าเราตั้งเป้าหมายไว้เยอะ มากเกินไปเนาะค่ะ อืมสิ่งแรกๆเลยที่ขึ้นมาอยู่เมืองนอกแล้วปุ๊บนี่ทุกคนก็อยากได้เฮ็ดงานอยากได้เงินทั้งนั้นแหละคันว่าได้ผัวบ่รวยได้ผัวบ่บ่เปย์เราจริงๆบ่ให้เราจริงๆน่ะเออนั่นล่ะเราก็ต้องอยากได้งานอยากได้เฮ็ดงานเฮ็ดเงินนู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะคันเราบ่รู้จักไผนี่มันก็ยากแน่เพราะว่าเขาบ่สามารถเพราะว่าบ่มีผู้ใดดึงเราเข้าเฮ็ดงานได้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่มีบ่รู้จักไผบ่มีช่องทางก็เรียนภาษาก่อน เรียนภาษาให้จบก่อน ตั้งระยะเวลาให้สามปีเนี่ยภายโอ้อีนางก็เอานิ้วเอานิ้วขึ้นบ่ได้พี่น้องเอาเอา <laughs> อีนางปวดนิ้วเอาเอาเอาขึ้นได้แค่นี้บ่คือมืออันนี้มือซ้ายเดะเบิ่งมือขวานี่อีนางเฮ็ดงานทำความสะอาดนี่เบิ่งขึ้นขึ้นได้แค่นี้อีหลีเดะขึ้นบ่ได้เดี๋ยวต้องซอต้องหาอุปกรณ์ช่วยโอ้มันปวดนิ้วแหมขึ้นได้แค่นี้ภายในสามปีนะคือทุกอย่างโอเคแล้วตั้งเป้าหมายไว้เลยภายในสามปี แต่ว่าทางบ้านก็บ่สามารถที่จะรอเราได้ภายในสามปีเนาะเราต้องส่งเงินทุกเดือน เพราะว่าทางบ้านก็บ่มีงานบ่มีงานก็บ่มีเงินกินพี่น้องนึกออกบ่คนทางบ้านบางคนก็บ่ได้เฮ็ดงานเลยจั่งซี้นะพี่น้องเออบ่มีงานบ่มีเงินก็บ่มีเงินกินอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องคันว่าบ่มีเงินแม่นบ่ล่ะ เราต้องส่งทุกเดือน เราต้องคุยกับกับ เอ่อ สามีของเราว่า ส่งให้ฉันก่อนเท่านั้นเท่านี้ได้บ่ พอฉันเฮ็ดงานได้ฉันจะส่งของฉันเองนู่นนี่นั่น คุยไปเลยพี่น้องคุยไปเลย เออ เราจะได้รู้ว่า เอ่อ ผัวเราจั่งใด จั่งอิ อันนั้นอันนี้เราจะได้บ่ต้องมาทุกข์มากดดันเจ้าของมากเกินไปพี่น้อง ภายในสามปีเนี่ยเรียนภาษา เรียนภาษา สอบให้ได้ภาษา สอบสังคม สอบ สอบ สอบสังคมนอร์เวย์ต่างหากเดะ สอบสังคมกับสอบภาษานอร์เวย์ต่างหาก สอบสังคมก็ต่างหาก สิ่งที่เราจะต้องใช้คันว่าเราอยากเป็นคนประเทศของเขา อยากจะได้พาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนของนอร์เวย์ สิ่งที่เราจะต้องได้ก็คือสอบ เอ สอง ให้ได้ใน สอบให้ได้ในระดับ เอ สอง แล้วก็สอบสังคม สอบ สอบสังคมนอร์เวย์เป็นภาษา Norsk เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ค่ะนั่นล่ะ แล้วก็ อั่น คันว่าผู้ใดบ่ได้อยู่ในเมือง อยู่นอกเมืองอย่างอีนางเนี่ยอยู่นอกเมือง อันดับต่อไปก็คือเรียนขับรถแล้วก็ให้ได้ใบขับขี่ เพราะว่า เพราะว่าอิหยัง มีความจำเป็นขนาดนั้นบ่ มีความจำเป็น เพราะว่าคันว่าพ่อใหญ่บ่อยู่หรือว่า หรือว่าพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานหรือไปธุระอิหยังก็แล้วแต่ หรือว่าอีนางกับพ่อใหญ่เลิกกัน อีนางกับพ่อใหญ่เลิกกัน แล้วอีนางก็ยังอยู่นอกเมืองเนี่ย มันลำบากในการเดินทาง พี่น้อง เพราะว่ารถ รถเมล์มันบ่ได้แล่นทุกยี่สิบสี่ชั่วโมง รถเมล์มันบ่ได้แล่นทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะค่ะ ในเมือง ในเมืองก็ ในเมืองมีแล่นทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ ก็บ่ค่อยนะ ขนาด ขนาดในเมืองนะ เมืองบาร์เกนน่ะ อีนางบ่มั่นใจนะว่าแล่นทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ อีนางบ่มั่นใจนะคะว่ารถเมล์แล่นยี่สิบสี่ เอ่อ ทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่ ในเมืองนะ แต่ว่านอกเมืองนี่บ่มีแน่นอน หกโมงนี่เบิดแล้ว หกโมงรถเมล์เบิดแล้ว ขนาดระหว่างวันน่ะจันทร์ถึงศุกร์ ใน ในระหว่างวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ทุกชั่วโมงแทบบ่มี บ่แม่น สิบโมง สิบโมงจนถึงเที่ยงบ่มีรถเมล์นะคะ เออ นี่แหละ เป็นหยังอีนางจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องขับรถ เข้าในเมืองทีนี่ ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ปากทางบ้านอีนางแม่นบ่ ขึ้นรถเมล์ ขึ้นรถเมล์ไปลงอีกเมืองหนึ่งเพื่อที่จะไปต่อรถไฟ แล้วบ่แม่นว่าไปถึงปุ๊บได้ต่อรถไฟเลยนะ ต้องรอ ต้องรอเวลารถไฟ บางมื้อก็ครึ่งชั่วโมง บางมื้อก็เป็นชั่วโมง จนกว่าจะเข้าในเมืองได้พี่น้องเอ้ย ล้าแล้วเบิดมื้อแล้วจนกว่าจะกลับมาฮอดบ้าน เออ อีนาง อีนางมีความจำเป็นที่จะต้องขับรถ อย่างน้อยน่ะ พออย่างน้อยรถบ่ต้องใหญ่ดอก อีนางบ่ได้วาดฝันเวิ่นเว้อว่าต้องขับรถหรูราคาแพง รถมือสอง รถมือสองประเทศนอร์เวย์นี่ คันว่ารถธรรมดาเลยนะ ขับ ขับระยะสั้นนะ บ่ได้ขับแบบขับไกลไกลนะ ขับระยะสั้นนะ รถมือสองนี่หลักหมื่นก็ซื้อได้พี่น้อง สองหมื่นสามหมื่นก็ซื้อได้ สองหมื่นสามหมื่นโครนนะ สองหมื่นสามหมื่นโครนก็ซื้อได้ ซื้อรถ มือสองคันน้อยน้อยนะ เออ ซื้อได้พี่น้อง อีนางก็บ่ได้คาดหวังที่จะต้องเอารถคันใหญ่ แต่ว่าขอให้มีรถได้ขับ พาเรา พา พาอีนางเนี่ยไปซื้อของ ไปธุระนั้นไปธุระนี้ยามบ่มีรถบัส เออ อีนางมีความจำเป็นที่ต้องใช้รถ ค่ะ นั่นล่ะ ภายในสามปีนะ ภายในสามปีเรียนภาษาสอบให้ได้ เรียนขับรถ แล้วก็สอบใบขับขี่ จบสามปีปุ๊บได้ทุกอย่างปุ๊บเฮ็ดงานเลย เฮ็ดงานอย่างเดียว ลุยงานอย่างเดียวเลย บัดทีเนี่ยเราได้ภาษาแล้วเนี่ย ภาษาถามว่าได้ร้อยจำเป็นจะต้องได้ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ บ่ อย่างอีนางเนี่ยได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคำก็พูดบ่ได้ บางคำก็ฟังบ่ออก แต่ว่างานที่อีนางเฮ็ดมันบ่ค่อยได้ใช้ภาษาหลาย เพราะว่าเป็นงานทำความสะอาด งานทำความสะอาดบ่ค่อยใช้ภาษา ต่างคนต่างเฮ็ดงาน แต่ว่าก็ต้องมีที่หัวหน้างานบอกเรา พูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าสอบถามหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าเขาต้องการความช่วยเหลือ เราต้องพอฟังออกบ้าง บ่แม่นว่าฟังบ่ออกเลย คันว่าภาษานอร์เวย์บ่ค่อยได้ ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาอังกฤษใช้ได้ทุก ในโซนยุโรปใช้ภาษาอังกฤษได้ อืม คันว่าผู้ใดที่เก่ง เก่งภาษาอังกฤษ มีความจำเป็นบ่ที่ต้องเรียนภาษานอร์เวย์ ก็ มันใช้ภาษาอังกฤษก็ได้นะพี่น้อง แต่ว่าเรา แต่ว่าเราอยู่ประเทศนอร์เวย์ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องใช้ภาษานอร์เวย์แหน่ ก็ต้องรู้จักภาษานอร์เวย์แหน่ แต่ว่าถามว่าใช้ภาษาอังกฤษได้เบิด เด็กน้งเด็กน้อยเข้าใจภาษาอังกฤษเบิดพี่น้อง อืม ความเสียเปรียบกับความได้เปรียบระหว่างคนที่บ่ได้ภาษาอังกฤษกับคนได้ภาษาอังกฤษ คนที่ได้ภาษาอังกฤษจะได้เปรียบกว่า เพราะการเรียนภาษานอร์เวย์จะเป็นง่ายกว่า เพราะว่าภาษานอร์เวย์มันก็บ่ได้ต่างอิหยังกันกับ มัน มันบ่ค่อยแตกต่างกับภาษาอังกฤษน่ะพี่น้องนึกออกบ่ บางคำมันก็เว้าคือกันด้วยซ้ำ เออ คันผู้ใดที่ได้ภาษา ภาษาอังกฤษมานี่จะง่าย จะง่ายมาก สามารถเฮ็ดงานได้เลย เพราะว่าใช้ภาษาอังกฤษได้เลยเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละพี่น้อง อันนี้อีนางก็มาพูดคุยกันเนาะค่ะเนาะ วันหยุด วันหยุดอีนางก็มาตอบคำถามเด้อว่า อั่น อยากสอบถามเกี่ยวกับผู้ชายนอร์เวย์ว่าซั้น อีนางก็ให้คำตอบได้เท่านี้เนาะค่ะเนาะ อีนางก็บ่รู้ว่าจะให้คำตอบได้จั่งใด เพราะว่าแต่ละคนบ่คือกันพี่น้อง ความเป็นอยู่บ่คือกัน สามีแฟนของแต่ละคนบ่คือกัน นิสัยบ่คือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ฝรั่งก็บ่มักให้เอา ให้ ให้เอาตัวเขาเนี่ยไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ นั่นน่ะค่ะ เวลาพูดคุยอิหยังกันกับฝรั่งผัว หรือผัวเราแฟนเราเนี่ย หรือว่าจะทะเลาะกันอย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคนนั้น อย่าเอาคนนั้นมาเปรียบเทียบกับคนนี้ จั่งซี้นะพี่น้อง ฝรั่งเขาบ่มักเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ อีนางก็สิออกไปเบิ่งข้างนอกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาออกไปย่างเล่น พ่อใหญ่ยังบ่ทันตื่นหรอกค่ะ ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบเอ็ดแล้วพ่อใหญ่ยังบ่ทันตื่นพ่อใหญ่ยังบ่ทันรู้เด้ว่าอีนางอีนางบ่ได้ไปเฮ็ดงานมื้อนี้ค่ะ เราเรายังบ่ทันตื่นมา เมื่อเช้านี้เลาตื่นมาแล้วรอบหนึ่งเลาตื่นมาตั้งแต่เจ็ดโมงเลามาปลุกอีนางว่า เอ้า เธอบ่ไปเฮ็ดงานบ่อีนางก็ อีนางก็อารมณ์เสียเนาะเพราะว่าอีนางก็ตั้งอีนางตื่นเช้ามาหลายมื้อแล้วนะตื่นหกโมงมาหลายมื้อแล้วมื้อนี้อีนางก็กะว่าจะตื่นสักประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงสี่สิบแล้วก็ลุก เพราะว่าอีนางจะต้องออกเดินทางจากบ้านแปดโมงแปดแปดโมงครึ่งเนาะอีนางก็ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้เจ็ดโมงสี่สิบอีนางคิดว่าจะนอนยาวจนเจ็ดโมงสี่สิบจั่งใดเจ็ดโมงพ่อใหญ่มาปลุกอีนางก็โมโหใส่เลาพี่น้องเมื่อเช้านี้ บอกว่าเออเออเออฉันฉันฉันขอโทษฉันขอโทษว่าซั่นพี่น้อง เฮ้ยไอ้เฮาก็อุตส่าห์ว่าจะนอนตื่นสายจักหน่อยนะพี่น้องค่ะเนาะว่า ไอ้นี่เลาขึ้นเลาขึ้นไปนอนต่อแล้วยังบ่ทันลงมาพี่น้อง <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ พี่น้องค่ะเอียนกล้องก็จะสั่นๆจักหน่อยพี่น้องอีนางเปลี่ยนมือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาปวดมืออีนางบ่ได้ใช้ค่ะบ่ตั้งตั้งขากล้องแล้วก็นั่งกับโซฟาโยกเยกจั่งซี้พี่น้องมันก็จะ เออสั่นๆแหน่จักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้ออย่าถือสาคนบ้าๆบอๆอย่างอีนางเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> คำไหนที่อีนางเว้าแล้วบ่บ่เข้าใจก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะแล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย